รักวุ่นวายของนายซุปตาร์ ตอนที่ 7 มาวินกับลารัชเดินเข้ามาในร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ในสนามกอล์ฟที่ต้องถ่ายงานวันนี้ ด้านในเป็นโต๊ะอาหารสไตล์นอร์ดิก ผสานความเป็นโรมันนิดหน่อย ส่วนด้านนอกเป็นโต๊ะสำหรับสองที่ บริเวณโดยรอบเป็นต้นไม้ใหญ่ราคาแพง และไม้ประดับนำเข้า ปลูกหญ้าเทียมตามทางเดิน โคมแชนเดเลียร์แขวนประดับทางเข้า ไม่ใช่เปิดให้ทางเดินสว่างเพียงอย่างเดียว ยังเอาไว้โชว์ตัวต้อนรับลูกค้าอย่างงดงาม เรามาก่อน1 ชั่วโมง มาก่อนใคร คงไม่โดนแขวะว่ามาสายอีกหรอกนะ ลารัชพูดก่อนจะเดินเข้าไปนั่งบนโต๊ะติดหน้าต่าง มาวินเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นเขมราชนั่งจิบกาแฟคุยกับเลขาอยู่ข้างนอก แต่เราไม่น่าจะเป็นคนแรกที่มาถึง ลารัชถึงกับหันขวับไปมองนอกกระจกใส เขาเคร่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ใจเย็นหน่อยคุณดารา แค่ถ่ายรูปสัมภาษณ์คู่กัน ไม่ใช่มาถ่ายพรีเวดดิ้ง เก็บอาการหน่อย โรคหน้ามุ่ยก็ได้กำเริบให้มาวินได้เห็นบ่อยขึ้น เวลาที่โดนวินพูดเหมือนแทงใจดำเขา หน้าฉันตอนนี้ดูดีใจเหมือนเป็นเจ้าสาวงั้นเหรอ ลารัชทำตาโตใส่ วินไหวไหล่เล็กน้อย แม้อีกคนจะไม่ได้ทำหน้าระรื่นปากฉีกถึงหู แต่ก็แอบเปลี่ยนไปนิดหน่อย เมื่อรู้ว่าเขาคนนั้นก็มาอยู่ที่นี่แล้ว นั่งทำสมาธิไปเถอะ อย่าให้งานวันนี้ล่มไม่เป็นท่า เพราะอาการใจฟูของนายล่ะ ฉันไปทักทายพวกเขาก่อน ส่องกระจกเพิ่มความมั่นใจซะ วินยื่นกระจกพกที่หยิบออกจากกระเป๋า ส่งให้ลารัชได้เช็คเสื้อผ้าหน้าผมของตัวเอง เมื่อมาวินเดินออกไปพบเขมราชกับเลขา ไม่นานช่างแต่งหน้าก็มาถึง เดี๋ยวเชิญคุณลารัชมาทางนี้ก่อนค่ะ แม้เป็นการนั่งสัมภาษณ์ที่ไม่ค่อยเป็นทางการ แต่ภาพลักษณ์ของดาราและแขกรับเชิญที่ให้เกียรติมาวันนี้ก็ต้องดีก่อนเป็นอันดับแรก ถึงลารัชจะแต่งหน้าทำผมมาเป็นอย่างดีแล้ว ก็ยังต้องเพิ่มสีสันด้วยการโบ๊ะแป้งทาลิปสติกสักหน่อย ตอนนี้ลารัชถูกจัดทรงผมให้ดูดีขึ้นกว่าเก่า และถูกแต่งแต้มสีสันให้ใบหน้าออกมาในโทนสีส้ม แล้วคุณเขมไม่ได้มาแต่งด้วยเหรอครับ ลารัชเอ่ยถามช่างเมื่อไม่เห็นเขมราชเดินเข้ามา คุณลารัชหมายถึงผู้ชายที่ตัวสูงๆใช่ไหมคะ ลารัชพยักหน้า เดิมทีเราก็ต้องแต่งหน้าให้กับแขกที่มาวันนี้ค่ะ นอกจากคุณพิธีกรแล้ว แต่คุณคนนั้นก็ไม่ต้องแต่งเติมอะไรมาก แค่ซับหน้าให้นิดหน่อยก็หล่ออยู่แล้วล่ะค่ะ หมายความว่ายังไงที่แต่งให้เขาอยู่ เพราะเขาดูไม่ดีเท่าเขมราชสินะ ดาราหนุ่มยิ้มแห้ง เขาพยักหน้าก่อนนั่งนิ่งให้ช่างแต่งหน้าต่อ วินเดินเข้ามาในห้องรับรอง ขณะที่ลารัชนั่งแต่งหน้าอยู่ เขาเข้ามาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับตารางงานของวันนี้ให้ลารัชได้รู้ ใช้เวลาสัมภาษณ์ประมาณชั่วโมงครึ่ง เก็บตกภาพนิดหน่อย จากนั้นก็ไปตีกอล์ฟด้วยกัน อันนี้ต้องใส่ชุดกีฬาของทางลูกค้าที่ว่าจ้างเราด้วยนะ ฉันไม่เห็นรู้ว่าต้องใส่สินค้าของลูกค้ามาถ่ายเลย ก็เขาบรีฟมาแบบนี้ และฉันก็เห็นว่าไม่ได้หนักหนาอะไร อีกอย่างวันนี้นายก็ว่างทั้งวัน ใช้เวลาวันนี้ทำงานร่วมกับคุณเขมให้ดีไปเถอะ นี่เป็นสคริปต์ที่จะสัมภาษณ์นาย มันก็แค่คำถามทั่วไป ลารัชหยิบกระดาษขึ้นมาดู เขาอ่านมันเพียงคร่าวๆเท่านั้น เขมราชเดินมานั่งบนโซฟาที่ทางร้านได้จัดเตรียมที่นั่งแบบพิเศษให้เขา มุมที่พวกเขาจะต้องนั่งสัมภาษณ์ เป็นโซฟาตัวยาว และด้านหลังเป็นภาพวาดสไตล์ออฟอาร์ต ตรงหน้ามีช่างภาพของทางนิตยสารชื่อดัง พร้อมกับพิธีกรชายที่เป็นตัวแทนในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ เสื้อผ้าหน้าผมของลารัชพร้อมสำหรับการเข้าสัมภาษณ์คู่กับเขมแล้ว วินสะกิดดาราหนุ่มที่ยืนลูบสร้อยข้อมือโดยไม่เดินออกไปกลางวงสัมภาษณ์ ไปได้แล้ว ยืนเหม่ออะไร ลารัชพยักหน้า ตั้งแต่มาเขายังไม่ได้คุยกับเขมเป็นการส่วนตัวนัก ไม่รู้ว่าเจอกันอีกครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคุยกันในระหว่างการสัมภาษณ์นี้ยังไง ได้นั่งใกล้กันขนาดนั้น จะทำให้เขารู้สึกอะไรอีกหรือเปล่านะ เขมนั่งตัวตรง เหลือบมองลารัชที่กำลังเดินมุ่งหน้ามาทางนี้ เสื้อผ้าของลารัชกับเขาแตกต่างกันมาก ไม่ได้เป็นโทนเดียวกันเลย เขาที่อยู่ในมาดนักธุรกิจหนุ่มรูปหล่อ มาในชุดสูทสีเข้ม ส่วนลารัชมาในลุคผู้ดีแดนกิมจิ ราวกับเป็นไอดอลหน้าใหม่ เสื้อหนังสีดำ กางเกงขาเดฟเผยให้เห็นรูปร่างขาที่เรียวเล็กนั่น เสริมด้วยรองเท้าบูทส้น2 นิ้ว ลารัชทักทายทีมงาน ก่อนจะเดินไปนั่งข้างๆเขมราช ตามที่พิธีกรชายผายมือบอก สวัสดีคุณเขม ลารัชเอ่ยทักทายพร้อมกับรอยยิ้ม เขมผงกหัวลงเล็กน้อย ก่อนจะหันไปยิ้มให้พิธีกรชาย แทนที่จะพูดทักทายลารัช ถึงลารัชจะหน้าเจื่อนเพราะเขมไม่ได้ทักทายกลับ แต่ก็นั่นแหละทำให้ลารัชลืมความตื่นเต้นพวกนั้นไปได้หน่อย พร้อมแล้วใช่ไหมครับ พิธีกรหนุ่มเอ่ยถามทั้งคู่ งั้นเราเริ่มกันเลยนะครับ พิธีกรพูดขึ้นอีกครั้ง เมื่อทั้งสองพยักหน้าตอบพร้อมกัน พิธีกรเริ่มเปิดสคริปต์ดูคำถามแรก ทั้งคู่รู้จักกันมาก่อนหน้าแล้วใช่หรือเปล่าครับ ลารัชหันไปมองเขมราชที่นั่งฟังพิธีกรนิ่ง ไม่มีท่าทีตื่นเต้นอะไร ครับ น่าจะนะ ลารัชตอบ เขมก็พยักหน้าเห็นด้วย พิธีกรยิ้มแล้วถามอีกว่า แล้วบอกได้ไหมครับ ว่าพวกคุณเจอกันได้ยังไง ครั้งนี้พวกเขาทั้งคู่หันมาสบหน้ากันราวกับว่าคุยกันทางจิตสัมผัส เขมราชคงไม่พูดว่าเจอเขาเมาแออยู่หน้าลิฟต์วันนั้นหรอกนะ ถ้าพูดคงใจร้ายเกินไปแล้ว สายตาของเขมดูไม่น่าไว้ใจเอาซะเลย ว่าไงครับ ดูพวกคุณจะมีความลับนิดหน่อยนะครับเนี่ย เมื่อเห็นท่าทีที่นิ่งไปของทั้งคู่แล้ว พิธีกรจึงเอ่ยถามย้ำอีกครั้ง ลารัชตบไหล่ของเขมทันที เมื่อเห็นอีกฝ่ายกำลังเปิดปากพูดบางอย่าง เขมราชรีบหันขวับไปมอง สายตาจ้องเขม็งส่งมาทางเขา ลารัชบีบไหล่เขมราชหนักขึ้น ราวกับว่าเขาจะไม่ยอมให้เรื่องที่พวกเราเจอกันในครั้งแรก เปิดเผยให้ใครรู้ง่ายๆแบบนี้แน่ มันน่าอายจะตาย มีฝุ่นเกาะบนเสื้อคุณน่ะ ลารัชหันไปยิ้มให้กล้อง ก่อนแซงพูดไป เมื่อเห็นท่าทีของคนอื่น มองพวกเขาด้วยความประหลาดใจ เขมราชแซงหัวเราะ ก่อนจะแกะมือปลาหมึกของลารัชโยนไปทางอื่น ผมจะบอกว่าพวกเราเจอกันเพราะความบังเอิญนะครับ พอดีคุณลารัชเป็นเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ในคอนโดที่เดียวกันกับน้องสาวของผมน่ะ ความโล่งใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของดาราหนุ่ม ลารัชพรูลมหายใจออกมา ก่อนจะคลายมือที่กำหมัดเอาไว้แน่น ถ้าหากเขมราชพูดอะไรที่ทำให้เขาเสียภาพลักษณ์แล้วก็คงโดนอัดเข้าที่กลางอกเป็นแน่ แบบนี้นี่เอง พอรู้จักกันแล้ว การได้มาร่วมงานกันในฐานะตัวแทนของแบรนด์เสื้อผ้าสปอร์ตอันเดอร์ ระหว่างพวกคุณทั้งสองคนเป็นยังไงกันบ้างครับ แบบว่าสนิทกันมากขึ้น หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมไหม งั้นเชิญคุณลารัชก่อนเลยครับ ลารัชพยักหน้าก่อนจะนึกถึงช่วงเวลาสั้นๆที่เกิดขึ้นระหว่างเขาและเขมราช แม้บางทีจะเป็นความเข้าใจผิดกัน แต่บางครั้งก็รู้สึกซาบซึ้งในใจ ก็ต่างนิดหน่อยนะครับ ตอนแรกที่เจอหลายคนก็มองไปในทางเดียวกัน ว่าเขาน่ะเป็นคนเจ้าระเบียบ แล้วก็เป็นเสือยิ้มยาก แต่พอได้ร่วมงานกันช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมา ผู้บริหารหนุ่มคนนี้ดูแลพวกเราดีมากจริงๆ พิธีกรพยักหน้าเป็นการชื่นชมว่าลารัชตอบคำถามได้ดี สำหรับผมก็ไม่ต่างมากเท่าไหร่ คุณลารัชเป็นคนคุยเก่ง อัธยาศัยดี แล้วก็ friendly ไม่ค่อยห่วงภาพลักษณ์ดาราเท่าไหร่ อ๋อ ผมเพิ่งรู้ว่าลารัชเขาดื่มเก่งมากเลยครับ คอทองแดงตัวจริงเลยล่ะ เรื่องดีๆของเขามีตั้งเยอะแยะ ทำไมอิตานี่มันสรรหาแต่เรื่องนั้นของเขามาพูดกันนะ แม้ลารัชจะไม่พอใจกับคำตอบของอีกฝ่าย ทำได้แค่หัวเราะแห้งกลบเกลื่อนไปตามมารยาทเท่านั้น แหมฉายานี้เหมาะกับคุณลารัชมากจริงๆ เหมือนเราก็ต่างได้ยินมาว่าคุณลารัชชอบดื่มเป็นเรื่องปกติ แสดงว่าพวกคุณสองคนน่าจะสนิทกันมากจริงๆเลยนะครับ การสัมภาษณ์คู่วันนี้นอกจากคำถามเรื่องงานของแต่ละคน ก็คงจะหนีไม่พ้นสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรักของทั้งคู่ ลารัชตอบได้อย่างปกติมากว่าเขายังไม่อยากจะมีใครในตอนนี้ ขอโฟกัสเรื่องงานไปก่อน นั่นคือเป้าหมายหลัก แม้จะมีบางช่วงที่พิธีกรแซวเขาเรื่องของโฟร์คู่จิ้นที่กำลังมีกระแสไปทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่ในตอนนี้ แต่ลารัชก็ทำได้แค่พูดถึงโฟร์เพียงสั้นๆว่า เรามาพยายามไปด้วยกันเถอะ แม้จะเป็นประโยคสั้นๆแค่นั้น แต่ความหมายลึกซึ้งจนพิธีกรอดยิ้มกว้างไม่ไหว วินยกยิ้มให้คำตอบของดาราหนุ่มว่าตอบคำถามได้ดี แถมลารัชก็ไม่ได้มีท่าทีตื่นเต้นอะไรจนควบคุมตัวเองไม่ได้ เขมราชปัดไม่ยอมตอบเรื่องความรัก มีแต่บอกว่าเขายังไม่มีใครในตอนนี้ ทำให้ลารัชรู้สึกว่าคำตอบของเขมดูไม่เป็นธรรมชาตินัก ถามคำถามแบบนี้กับคนที่กำลังจะหย่า ใครจะตอบด้วยใบหน้าที่ยิ้มดีใจได้กันเล่า ลารัชเอามือแตะที่ขาของอีกคนเพื่อปลอบใจ ไม่เป็นไรน่า เดี๋ยวก็ได้เจอคนที่ใช่เองแหละนะ เขมไม่ได้เศร้าขนาดต้องให้ใครมาปลอบ ร่างสูงขยับขาข้างนั้นออกจากมือ ทำไมดาราคนนี้ชอบมาแตะต้องตัวเขานักนะ เล่นละครว่าสนิทกันอยู่หรือไง ก่อนจบสัมภาษณ์วันนี้ พิธีกรได้ยิงคำถามที่ด้นสดขึ้นมาเอง แบบที่ไม่ทันให้พวกเขาได้รู้ก่อนล่วงหน้า ก่อนจากกันในวันนี้ ให้ทั้งสองคนพูดถึงสิ่งที่ประทับใจของอีกฝ่ายทิ้งท้ายไว้หน่อยครับ วินรู้สึกว่าลารัชคงไม่ได้เตรียมคำตอบแบบนี้มา ไม่แน่ว่าลารัชอาจจะพูดความในใจของตัวเองออกมามากจนเกินไป ผมว่าคุณลารัชเป็นมืออาชีพมาก แม้จะป่วยจนไม่ไหว ยังไงก็อดทนรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดี ลารัชไม่คิดว่าเขมจะพูดชมเขาได้แบบนี้ แล้วก็ไม่นึกว่าจะมีวันได้ยินอะไรจากปากคนนิสัยจอมหยิ่งคนนี้มาได้ ลารัชเก็บความดีใจนั่นเอาไว้ เขาฉีกยิ้มขึ้น แล้วบอกถึงความประทับใจที่มีให้กับเขมราชได้ฟัง ผมรู้สึกขอบคุณ แล้วก็อยากจะขอโทษ ที่บางทีผมอาจจะมองเขาผิดไป วันนั้นที่เขากำลังช่วยผมที่อาการหนัก แบกผมไปโรงพยาบาล ทั้งๆที่เป็นเวลามืดค่ำแล้วก็ตาม ผมซาบซึ้งในน้ำใจของคุณเขมมากจริงๆครับ นั่นคือสิ่งที่เขาทำให้ผมประทับใจ วินเสหน้ามองไปทางอื่น หลังมองเห็นสีหน้าที่ดูปลาบปลื้ม จนตากล้องต้องรัวชัตเตอร์แบบนั้น ลารัชจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองกำลังมีสีหน้าแบบไหนอยู่ นับว่าเป็นความประทับใจที่ดีเลยนะครับ เห็นพวกคุณดูไม่สนิทกัน แต่ความจริงแล้วดูเป็นห่วงเป็นใยกันมากเลยทีเดียว เดี๋ยวพวกเราไปถ่ายภาพต่อที่สนามกอล์ฟกันนะครับ สถานที่เก็บภาพต่อไปคือสนามกอล์ฟ แขกรับเชิญทั้งสองได้เปลี่ยนชุดกีฬาของแบรนด์ที่ได้ร่วมงาน กลางสนามหญ้าเขียว มีเต็นท์สีขาวกางอยู่เป็นที่พักของทีมงาน และเนมก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงที่นี่ หลังจากเคลียร์งานในบริษัทเสร็จเรียบร้อย เขาก็รีบเดินทางมาเพื่อดูแลพี่ชายและดาราหนุ่มลารัชในทันที เป็นไงบ้างคะพี่เขม สัมภาษณ์คู่กันวันนี้ เนมรีบเอ่ยถามพี่ชายในทันทีเมื่อเจอหน้า เขมราชนั่งอยู่บนเก้าอี้ แดดช่วงบ่ายทำให้กระหายน้ำ จนต้องรีบคว้าแก้วกาแฟเย็นขึ้นมาดื่มดับร้อน ก็ไม่เป็นไง เนมแอบย่นจมูก พี่ชายเนมก็หล่อไม่แพ้ดาราเลยนะ นึกว่าเป็นนายแบบไปซะแล้ว เนมชมพี่ชายเมื่อเธอแอบเห็นภาพถ่ายก่อนหน้านี้มาแล้ว ยิ่งเขมราชอยู่ในชุดกีฬาแบบนี้แล้วก็ยิ่งทำให้ดูเป็นผู้ชายรักสุขภาพ ขาก็ยาว หุ่นก็ดี เธอน่าจะส่งพี่ตัวเองไปเป็นนายแบบบ้างนะ ลารัชที่ยืนอยู่อีกเต็นท์ข้างๆ ก็นั่งมองไปที่เต็นท์ของเขม จนมาวินต้องสะกิดว่าอย่าเผลอมองบ่อยนัก เนมเดินกางร่มไปหาลารัชอีกเต็นท์ เนมมาเช็คว่าคุณโอเคไหมนะคะ ลารัชพยักหน้าก่อนจะส่งยิ้มให้เนม อากาศร้อนไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร สบายมากครับ เนมยิ้มสบายใจเมื่อไม่มีใครมีปัญหา เธอจึงรีบเดินกลับไปแจ้งช่างภาพ และก็เขมราชให้เริ่มถ่ายงานต่อได้ ดีครับ สวย เล่นจริงได้เลย จะได้สมจริงหน่อย ช่างภาพได้บรีฟให้เขมยืนถือไม้กอล์ฟให้ตีโดนลูกจริงๆไปเลย และแน่นอนว่ามันออกมาดีมาก เพราะฝีมือตีกอล์ฟของเขมนั้นดูเป็นมืออาชีพ เนื่องจากเป็นกีฬาที่เขมถนัดมากที่สุดแล้ว แตกต่างจากลารัชที่ไม่ถนัดกีฬาอะไรเลย แค่ถือไม้กอล์ฟก็ต้องให้ผู้จัดการมาจัดแจงให้ นายงอเข่าหน่อยสิ จับไม้ดีๆ ฉันบอกว่าให้สอดมือขวาโอบนิ้วโป้งไว้ไง ให้มันแข็งแรงหน่อย วินถึงกับคิ้วขมวดมุ่น แม้มาวินจะไม่ได้ช่ำชองเรื่องตีกอล์ฟนัก แต่เขาเป็นแฟนคลับนักกอล์ฟมาก่อน จึงพอจะรู้วิธีจับมันอยู่บ้าง แม้จะลองผิดลองถูก แต่ก็ยังดีกว่าลารัชที่ไม่เป็นงานอะไรเลย จับให้แน่น มั่นคงไว้ อย่าให้ไม้ลอยไปฟาดหัวใครเข้าล่ะ รู้ดีว่าดาราหนุ่มมีนิสัยยังไง เป็นดาราก็ใช่ว่าจะเก่งไปซะทุกเรื่อง บางเรื่องที่ลารัชทำได้ไม่ดี ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องซวยของคนอื่นได้เลย ต้องตีจริงๆงั้นเหรอ ลารัชเอ่ยถามด้วยความไม่มั่นใจ วินพยักหน้าให้ ก่อนเขาจะตัดสินใจเดินไปยืนกลางสนาม เพื่อเก็บภาพเดี่ยวในชุดกีฬา เขมราชเดินถือไม้กอล์ฟเข้ามาหาลารัชที่กำลังยืนถือไม้เป็น prop ไม่ยอมตั้งวงสวิงตีลูกสักที ทำตามแล้วกันนะ ลารัชมองอีกฝ่ายตาขวาง ตัวเองตีเก่งแล้วจะมาขิงใส่งั้นสินะ โน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้ ลำตัวตั้งตรง ลารัชก็ทำตามอย่างตั้งใจ จังหวะนี้ช่างภาพก็ไม่ลืมเก็บโมเมนต์น่าประทับใจนี้ไว้ มือ ไม่ใช่แบบนั้น เขมเอ่ยเสียงแข็ง ก่อนจะค่อยๆสาธิตให้อีกฝ่ายได้เห็นอย่างช้าๆ นี่ก็แค่ถ่ายรูป เหวี่ยงไม้ไปก็ได้แล้ว ยุ่งยากอะไรนักหนา เสียงดาราหนุ่มถอนใจก่อนจะบ่นออกมา ร้อนก็ร้อน ให้มาทำอะไรกลางแดดแบบนี้เนี่ย เขมราชเดินไปด้านหลัง เพื่อช่วยให้ลารัชจับไม้กอล์ฟให้ถูกวิธี ตั้งแต่มาถึง ลารัชก็วางตัวได้เก่ง ไม่ได้เสียสมาธิจากอาการใจเต้นเพราะคนหล่อ แต่ดันมาจับมือยืนซ้อนแบบนี้ เป็นใครจะไม่ใจเต้นบ้าง ถึงจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ผ่อนปรนลมหายใจเข้าออกให้สม่ำเสมอ ก็แทบจะยากเกินความสามารถของเขาแล้ว สมองเอาแต่คิดว่าคนคนนี้ทำให้ลารัชรู้สึกชอบมากเข้าไปทุกที ลารัชไม่พูดอะไร มือไม้อ่อนไปหมดแล้ว กำรอบไม้ไว้ให้กระชับ เอาที่ถนัดมือแล้วก็สามารถตั้งวงสวิงได้ แบบนี้ เขมราชช่วยลารัชตั้งวงสวิง วางท่าพื้นฐานให้เหมาะกับการตี แล้วก็เวลามองลูกให้ใช้ปลายตามอง ไม่ต้องก้มหน้าไปมอง เข้าใจแล้ว เขมราชปล่อยให้ลารัชเป็นอิสระ ก่อนจะถอยหลังออกมาจากจุดนั้น 2-3 ก้าว ลารัชสูดอากาศเข้าปอดเพื่อเพิ่มความมั่นใจ ต้องทำได้สิลารัช ตีกอล์ฟแค่นี้จะมีอะไรยากกัน เท้าสองข้างขนานกับพื้น เปิดเท้าซ้ายออก เข่างอเข้าหากันเล็กน้อย โน้มตัวไปด้านหน้า ตามที่เขมราชสอนเมื่อกี้ มือและแขนก็ปล่อยไปตามแรงโน้มถ่วง ไม่ก้มหน้ามองลูกกอล์ฟ ให้กรอกตามอง จากนั้นก็ยกไม้ขึ้น ตั้งวงสวิง หมุนตัวไปด้านหลัง แล้วจากนั้นก็ ตีเลย พี่เขม ไม้กอล์ฟหลุดมือลอยละลิ้วกลางอากาศ พุ่งมาทางเขมราชที่ยืนตาค้าง แค่คิดว่ากำลังจะถอยตัวหลบหัวพัตเตอร์นั่น แต่มันก็พุ่งกระแทกเข้ามากลางหน้าผากของเขมราช จนอีกคนล้มหงายตึงลงสนาม เนมที่ยืนอยู่ขอบสนามไม่ไกลจากพวกเขานัก ถึงกับหลุดปากเรียกชื่อพี่ชายเสียงดังด้วยความตกอกตกใจ แม้แต่ช่างภาพก็ต้องรีบพุ่งตัวหลบ ถึงแม้ว่าไม้กอล์ฟจะไม่ได้ล็อกเป้ามาที่ตัวเขาก็ตาม อย่างไรก็ต้องหนีตามสัญชาตญาณแล้ว ลารัชตัวแข็งทื่อ ท่ามกลางแดดเปรี้ยง ริมฝีปากซีดจากการเม้มเข้าหากันแน่น เขายืนตัวงออยู่ในท่าตีกอล์ฟด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด พี่เขม คิ้วพี่เลือดออกนี่คะ ทำไมสลบไปเลยล่ะ หมดกัน สภาพหน้าหล่อๆมาดแมนของเขา ต้องมาจบกันเพราะไม้กอล์ฟของพ่อดาราคนนั้นน่ะเหรอ เขมหลับตาแกล้งไม่ฟื้น เขาไม่อยากตื่นมาแล้วโดนรุมล้อม มันน่าเวทนาซะไม่มี ลารัชเพิ่งรู้ตัวว่าก่อเรื่องใหญ่แล้ว จึงรีบวิ่งเข้ามาดู ตอนนี้หลายคนก็ต่างตื่นตระหนกกันไปทั่ว วินที่วิ่งเข้ามาดู ก็เห็นว่าเขมราชหลับตาพริ้ม กลางคิ้วที่เลือดไหลเป็นทาง ไม้กอล์ฟนั่นก็ไม่ใช่เบาๆเลย หมดสติแบบนี้ก็ไม่แปลก แบบนี้เราต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลด่วนเลยนะครับ คุณเขม ลารัชสีหน้าตกใจจนรู้สึกผิดมาก เพราะอีกคนถึงขั้นหมดสติไปแบบนี้ ทว่าวินที่ไม่อยากให้อีกคนเข้ามาวุ่นวาย เขาจึงพูดออกไป ลารัช นายอย่าเข้าไปยุ่งเลย ยิ่งทำก็ยิ่งแย่น่ะ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจ จริงๆนะ เขาถูกวินลากออกมาจากตรงนั้น ก่อนเขมราชจะถูกพยุงขึ้นรถของเนมเพื่อไปโรงพยาบาลในทันที ฉันรู้ นายก็ใจเย็นก่อน เขาไม่เป็นอะไรมากหรอก เชื่อฉันสิ เขามาส่งให้ลารัชนั่งรอในเต็นท์อย่างใจเย็น ก่อนจะเดินไปหาช่างภาพ เพื่อเจรจาไม่ให้เผยแพร่ภาพนี้ออกไปเด็ดขาด